เข้ามาอาศัย
Now together. I think what we're seeing is that the
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี เริ่มกันที่เรื่องเศรษฐกิจกันก่อนนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาในวันนี้นะครับ ตัวเลขการส่งออกปรากฏว่าในเดือนกุมภาพันธ์ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ เทียบกับเดือนมกราคมนะครับ เดือนมกราคม ตัวเลขส่งออกนั้นปรับลดลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขในเดือนกุมภาพันธ์ปรับขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้าไปดูมูลค่าการนำเข้าเนี่ยกลับลดลง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทำให้ดุลการค้านั้นเกินดุลนะฮะบวกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ สหรัฐนะครับ ถ้าเฉลี่ยดู สอง เดือนแรกนะครับ ตัวเลขการส่งออกนั้นเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากอย่างไรก็ดี กระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงนะฮะเป้าของอัตราการเติบโตของการส่งออกไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ที่เป็นที่น่าสังเกตนะครับ ถ้าคุณไปดูสินค้าในกลุ่มเกษตร และก็อุตสาหกรรมการเกษตรทั่วไปเนี่ย ส่งออกปรับลดลงนะครับจากเดือนที่ผ่านมา ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยางพาราลดลง สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาหารทะเลแช่แข็งกระป๋องแล้วก็แปรรูปลดลง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กุ้งแช่แข็งและแปรรูปลดลง ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไก่สดแช่แข็งและแปรรูปลดลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำตาลลดลง สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขการส่งออกนะครับชัดเจนไม่ดีเลย กุมภาพันธ์ก็ไม่ดีขึ้นเปรียบเทียบเดือนต่อเดือนยิ่งแย่ นอกเหนือไปจากนั้นถ้าคุณไปดูตลาดที่เป็นตลาดใหญ่ๆ คู่ค้าสำคัญสำคัญของเรา สหรัฐอเมริกานะฮะปรากฏว่ายอดส่งออกไปสหรัฐเนี่ยกลับปรับตัวลดลงเนี่ย สองจุดสาม เปอร์เซ็นต์ นะฮะยอดส่งออกไป ญี่ปุ่นนะฮะ ขยายตัวเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มีเฉพาะตลาดในสหภาพยุโรปซึ่งขยายตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีต่อปี ถ้าไปดูตลาดศักยภาพรองนะครับปรากฏว่าขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยทวีปออสเตรเลียแล้วก็ตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาแล้วก็ลาตินอเมริกาแล้วก็ บางส่วนของสหภาพยุโรปนั้นขยายตัวเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสี่ สามจุดหก สี่จุดเก้า และ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ กำลังซื้อของประเทศใหญ่ๆในยุโรปนั้นยังไม่กลับมากำลังซื้อของสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่กลับมาในระดับชนชั้นกลางหรือกลางบน นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหาเป็นปัญหาจริง คุณรุ่งมฤคมาศนะครับคุณรุ่งมฤคมาศเป็นโฆษกธนาคารประเทศไทยได้สรุปถึง เรื่องของการที่เศรษฐกิจไทยตอนนี้เติบโตได้ต่ำกว่าศักยภาพไว้ได้ อย่างตรงทีเดียวนะฮะการที่เศรษฐกิจไทยเติบโตได้ต่ำกว่าศักยภาพถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะแทนที่คนไทยจะมีการเติบโตของรายได้ที่มากกว่านี้ก็ทำให้การเติบโตของรายได้ช้าลง ทั้งยังทำให้ศักยภาพของเศรษฐกิจในการรองรับแรงช็อค ยังลดลงตามไปด้วยคราวนี้สัญญาณในสหรัฐเนี่ยไม่ใช่แย่ไปทั้งหมดนะฮะสัญญาณในสหรัฐเนี่ยวันนี้ประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียออกมาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยอาจจะถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็อีก สอง ปีดอกเบี้ยจะขึ้นขึ้นไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสัญญาณว่าธนาคารกลางสหรัฐอย่างน้อยในบางมลรัฐเขาประเมินว่า สถานการณ์ทางเศรษฐกิจนั้นไม่แย่นักนะครับถ้าคุณไปดูตัวเลขราคาบ้านและก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐ ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าปีนี้มันแย่ไปทั้งหมดนะฮะพอถึงปลายปีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐคงจะดีขึ้น แต่ประเด็นมันกลับมาอยู่ที่เรื่องเดิมของไทย การเมืองยังไม่นิ่งรัฐบาลตั้งไม่ได้เลือกตั้งก็ยังไม่มีปิดเกมแบบสวก็ยังไม่มี นอกเหนือไปจากนั้น โครงการที่ต้องชะงักไป สามจุดห้า แสนล้านโครงการน้ำสองล้านล้านนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเดินหน้าจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นมันเป็น มันเป็นกับดักแห่งความไม่พัฒนาทางการเมืองที่มีอยู่ ซึ่งมีผลถึงเศรษฐกิจไทยอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมกลับมาช่วงหน้า ประเด็นเรื่องของ ใบเตยกับกิฟซี่ฮะ มีเรื่องนายกคนกลางอะไรนิดหน่อยด้วยนะฮะช่วงหน้า
How yeah, I think what we're seeing is that
เราจะอยู่อย่างไร ในเมื่อแหล่งพลังงานกำลังจะหมดโลก
อยู่ได้ค่ะ เรายังมีโซลาร์เซลล์พลังงานน้ำ พลังงานลมอะค่ะ
โอ้ยเขาว่าที่ของผมอ่ะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ คุณว่ามีไหม
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทน หรือค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ ต้องทำเลย ถ้าวันนี้ยังใช้กันแบบนี้นะ ไม่เหลือถึงลูกหลานคุณแน่
Yep. I think what we're seeing is that the
เชื่อและลงมือทำ ชีวิตของเราใช้ซะ ช้าง แอนด์ เอฟ ซี บาร์เซโลนา
สัปดาห์ที่แล้วได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ร่วมดำเนินรายการ Wake Up Thailand ในประเด็นที่เกี่ยวกับ ยามโนเนี่ยนะฮะ เอ็ม วี ใหม่ของกิฟซี่กับใบเตยเนี่ย อันนี้กิฟซี่เกอร์ลี่เบอรี่กับใบเตยอาสยามเนี่ย เซ็กซี่ทั้งคู่แต่ว่าเซ็กซี่เนาะสองนคราหมายความว่าอย่างไร มันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่คนหนึ่งเดินออกมาจาก แบบ background ที่มีคอนโดหรูๆในย่านกรุงเทพมหานครแล้วอีกคนเดินมาจาก background ที่เหมือนกับออกมาจากตลาดแล้วก็แต่งตัวแบบลูกทุ่งหน่อยๆมาจากต่างจังหวัดเนี่ย คือมันมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้นนะครับแล้วก็ในประเด็นนี้ในรายการ Wake Up Thailand ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเห็นกันและผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเลยคัดในคลิปนี้จาก Wake Up Thailand มาให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมนะครับแล้วก็ฟังกันดูนิดหนึ่งในประเด็นที่อาจจะไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่ว่ามันก็เหมือนกับเกี่ยวนะลองฟัง พูดกันถึงเรื่องนี้ใน Wake Up Thailand เรื่องเซ็กซี่สองนครา
พยายามจะมองตา ก็ไม่มองพยายามจะมองเธอ ก็ไม่มองแต่งตัวอะไรมา เธอไม่มองเลยได้แต่มองเลย
อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดก็คิดจะเปิดฉันกลัวเธอจนตะเลิดเธอก็มาก็มาตลอดควบคุมตัวเองหน่อยไหมในตาเธอจ้องจะกอดข้างนอกเธอจ้องจะใส่ ข้างในเธอจ้องจะถอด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  อะเดี่ยวหัวใจวาย ไม่อยากให้มีอารมณ์จนเกินไป ใจเย็นๆมีเวลามาดูใจ ใจเย็นๆอะเธอทำรุนแรงไป ทำกันเกินไปทำกันเกินไป
อะไรที่ฉันจะปิดเธอก็คิดก็คิดจะเปิดฉันกลัวเธอจนเตลิดเธอก็มาก็มาตลอดควบคุมตัวเองหน่อยไหม ในตาเธอจ้องจะกอด ข้างนอกเธอจ้องจะใส่ ข้างในเธอจ้องจะถอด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 
ตอนแรกผมให้คัดคลิปจาก Wake Up มาแต่ไม่เป็นไรฮะคือประเด็นที่วันนั้นได้มีการพูดคุยกันก็คือว่า ในมุมหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าลูกทุ่งเนี่ยลูกทุ่งเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีความแรงมากกว่าลูกกรุง นะครับลูกทุ่งมีความแรงมากกว่าลูกลูกกรุงในช่วงหลังโดยที่กระแสของเพลงลูกทุ่งที่รับความยอมรับโดยกระแสหลักในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ย ไอ เอส ในช่วงหลังเขาประเมินผมคิดว่าเขาประเมินว่า ถ้าจะให้กิฟซี่เกิร์ลี่เบอรี่อยู่ในกระแสของความเซ็กซี่อยู่ต่อไปเนี่ยเหมือนกับว่าความความเซ็กซี่ในรูปแบบ ของลูกกรุงเนี่ย ต้องยอมมาสยบต่อความเซ็กซี่ในรูปแบบของ ลูกทุ่ง มันเหมือนกับ แดงเข้ามาเจอเหลืองนะฮะ แล้วเหลืองต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมด้วยกับแดง นะฮะแต่ว่าคนไหนต้องการวิเคราะห์ฉบับเต็มไปดู Wake Up Thailand นะครับจริงแล้วมันมีคลิปที่ผมจะมา play ในวันนี้ไปที่คลิปของคุณณัฐวุฒิจะดีสักกว่านะฮะคลิปคุณณัฐวุฒิในวันนี้ เรื่องประเด็นคอรมอเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ทีม Wake Up Thailand พรุ่งนี้วิเคราะห์แล้วกันนะครับมีรายชื่อออกมาไม่ว่าจะเป็น คุณ ณรงค์สาเมธาพัฒน์คุณประมวลสุธีวงศ์คุณจรัญภักดีธนากุลคุณสมบัติสมบัติธำรงธัญวงศ์คุณสุรพลนิติไกรพจน์ คุณธนงพิทยะนะฮะดรเสรีวงษ์มณฑา นะคุณประสงค์สุนสิริคุณเจิมศักดิ์ปิ่นทองคุณแก้วสรรอติโพธิคุณสมคิดเลิศไพฑูรย์คุณบรรเจิดสิงหเนติคุณประเวศวสี คุณทวีสุสุรฤทธิกุลนะฮะแต่ไอประเด็นเรื่องรายชื่ออย่างที่ผมบอกให้ Wake Up Thailand พรุ่งนี้วิเคราะห์น่าจะเหมาะสมกว่าแต่ว่าเรื่องของ แนวทางอันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าสังคมยังรอคำตอบอยู่ ว่า รองประธานวุฒิสภานั้นจะทำอย่างไรคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยลองฟังคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อพูดประเด็นนี้วันนี้ครับ
ฝากสื่อมวลชนไปตามหาท่านให้เจอ ช่วงนี้ท่านคงอยากเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากเจอใคร แต่ไปตามหาเถอะครับแล้วถามท่านสองสามข้อหนึ่ง ให้รองประธานสุรชัย ตอบให้ชัดว่าตัวท่านเองคิดว่าในฐานะรองประธานวุฒิสภาท่านมีอำนาจหน้าที่ที่จะนำชื่อนายกรัฐมนตรีเถื่อนทูลเกล้าหรือไม่ สอง ขั้นตอน ก่อนที่จะเข้าถึงมือท่าน แล้วที่เขาพูดพูดกันนะ ว่าท่านจะต้องเป็นคนเสนอชื่อเนี่ย ขั้นตอนนั้นเป็นอย่างไร อันนี้ไม่ได้ถามว่าใครจะเป็นนายกเป็นอะไรนะครับอันนั้นท่านตอบไม่ได้ผมรู้แต่ขั้นตอนท่านควรรู้ เพราะขณะนี้ทั้งหมดทั้งหลายเขาเล็งไปที่ตัวท่านหมดแล้ว เซียนการเมืองเขาคาดการณ์ว่ารองประธานนิคมเนี่ย
นี่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดณเวลานี้เพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะนะฮะการตีความกฎหมายว่าสวจะเสนอชื่อนายกนั้นถ้าไปถามนักวิชาการหลายภาคส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าตามรัฐธรรมนูญนี้ทำไม่ได้แต่แน่นอนนักวิชาการที่ขึ้นเวทีกปปสเขาก็บอกว่าทำได้
คงสิ้นลมทางการเมืองในไม่ช้า
นะครับแต่ว่าคนที่จะทำเนี่ย กลับเงียบตอนนี้ นะครับหมายความว่ามันหมายความว่าคนที่จะทำนั้นไม่มีความมั่นใจว่าจะทำได้หรือยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะออกมาพูด หรืออาจจะมั่นใจว่าทางกฎหมายทำได้แต่ถึงเวลาพอทำไปนั้นสังคมจะไม่ยอมรับ นะครับอย่างที่บอกเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะจบ มันก็เป็นสองแนวทางแนวทางแรกคือแก้กฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหมฮะ แล้วก็จัดการเลือกตั้งโดยที่กกต.ทำหน้าที่สมบูรณ์ หลังจากนั้น พรรคประชาธิปัตย์ ร่วมลงสมัครด้วยกปปส.ถอยมีรัฐบาลใหม่ ที่มาจากการเลือกตั้งหรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือปิดเกมแบบนี้ อันนี้ประเด็นคือถ้าปิดเกมแบบนี้รองประธานวุฒิสภาจะกล้าทำหรือไม่สองจะมีใครกล้ารับตำแหน่งหรือไม่สาม พอเริ่มตั้งรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยจะปกครองได้หรือไม่นะครับนั่นคือโจทย์ ที่รออยู่พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับ
How I think what we're seeing is that
บาสแลบเป็นศูนย์วิจัยทางด้านหุ่นยนต์และชีวการแพทย์ มูลนิธิไทยคมกับบาสแลบได้ร่วมมือกันในเรื่องของการนำองค์ความรู้ต่างๆ ที่พี่ๆชาวบาสแลบได้เรียนรู้นำมาเสริมต่อและถ่ายทอดให้กับเยาวชนไทย เพื่อจะได้พัฒนาความรู้ความคิด และก็ความสามารถทางด้านวิชาการหุ่นยนต์ ซึ่งตรงนี้เองเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการให้โอกาสตรงนี้จะเป็นการสร้างอนาคตที่ดีของน้องๆเยาวชน และก็ประเทศชาติของเราต่อไปนะครับ
ให้โอกาสสร้างอนาคต ยี่สิบ ปี มูลนิธิไทยคม เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เข้าถึงทุกข่าวสารสำคัญ
Top News Story ทุกข่าวร้อนรายงานอย่างแม่นยำ ทาง Voice ที วี
Special Report เจาะลึกทุกประเด็นข่าว
Daily Program เติมไอเดียสดใหม่ให้สมองด้วยหลากหลายมุมมอง หลากหลายความคิด
พร้อมคอนเทนต์ที่น่าสนใจเพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวและสาระที่สำคัญอีกมากมาย Voice ที วี
พบกับดีว่าคาเฟ่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
โฮมโปร
จีนลงทุนในในทวีปแอฟริกามหาศาลนะครับในหลาย ๆ ประเทศจนถึงขั้นอัลจาซีราทำอินโฟกราฟิกขึ้นมา ซึ่งสรุปมาว่ามีหลาย ๆ ประเทศที่จีนเข้าไปลงทุนนะครับ ซึ่งถ้าไปดูในลิงก์ของอัลจาซีราจะเห็นนะครับว่าเขาทำออกมาได้สวยงามทีเดียวนะครับ เข้าไปคลิกดูจะเห็นเลยว่ามีเขื่อนของจีน มีเหมืองแร่ของจีนนะฮะ มีโรงงานของจีนอยู่ในประเทศไหนบ้างนะครับทั่วทวีปแอฟริกา คราวนี้ถ้าสรุปจากหน้านี้เนี่ยผมทำกราฟิกขึ้นมาอีก อีกชุดหนึ่งให้คุณได้เห็นว่าตกลงแล้วมีประเทศไหนบ้างนะครับที่จีนเข้าไปลงทุนมากเป็นพิเศษนะครับถ้าไล่เรียงดูก็มีทั้งซูดาน คาเมรูนนะฮะไนจีเรียโมซัมบิกแอฟริกาใต้ โดยเฉพาะแอฟริกาใต้เนี่ยเยอะนะฮะแล้วก็มีซิมบับเวทันซาเนีย เคนยาแล้วก็เอธิโอเปียด้วยเอธิโอเปียนี่คือจะไปช่วยสร้างรถไฟนะครับสร้างรถไฟนะฮะ นะฮะก็ สงสัยจีนไม่ได้มาสร้างรถไฟความเร็วสูงในไทยนะได้ไปในเอธิโอเปียแทนนะฮะก็สรุปให้ดูแต่ว่าลิงก์ของ Al Jazeera ดีมากนะครับเดี๋ยวจะเอา ลิงก์นั้นโพสต์ไว้ที่หน้าเพจของ Daily Dose นะครับในเว็บ Voice ที วี มาที่ Daily Quote ในวันนี้นะครับคุณจตุรนต์ฉายแสงนะครับวันนั้นเขียนเป็นกลอนสั้นๆไว้ดีเกี่ยวกับเรื่องของ การเมืองไทยในเวลานี้นะฮะ เมื่อผู้รักษากฎทำผิดกฎ ผิดไปหมดซ้ำซาก หลากหลายหลากเรื่อง จะโต้แย้งไป เล่าก็ เปล่าเปลือง ห่วงแต่ว่าบ้านเมืองจะย่อยยับ อันนี้อารมณ์เดียวกับผมนะฮะก็ไม่อยากจะพูด หลายสิ่งหลายอย่างก็พูดแล้วก็ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าห่วงบ้านเมืองจะย่อยยับจริงๆไม่มีใครฟังใครต่อไปแล้วไม่มีแม้วี่แววจะถอยกลับ จะสูญเสียเกินกว่าขนานับ จนจะอับ เพราะว่างเว้นความเป็นธรรม คือไม่มีการเลือกตั้งก็อย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะที่เรามีคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ไปเดินทางไปในอิตาลี แล้วก็ไปเห็น Leaning Tower of Pisa แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจในความเอ็นเอียงของตนเอง แล้วก็เป่าประกาศให้สังคมได้เห็น ว่าความเอ็นเอียงนั้นเป็นสิ่งที่ดีเมื่อรับงานใหญ่เนี่ยผมผมเห็นท่าทีอย่างนี้แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าสังคมจะไป รับได้กับ ของอย่างนี้ได้อย่างไรนะฮะ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันนะครับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาสื่อ ตีความผิดก็เยอะ นะฮะจริงแล้วถ้าไปดูเนื้อหาไม่มีคำว่าโมฆะ ผลการเลือกตั้งไม่ได้เป็นโมฆะนะฮะแต่ว่าศาลวินิจฉัยว่ากฤษฎีกาเฉพาะในส่วนที่กำหนดให้วันเลือกตั้งเป็นสองกุมภาพันธ์เนี่ย ไม่สามารถ ถูกบังคับใช้สำเร็จ แต่ว่าศาลดันไม่วินิจฉัยว่าผู้ออกกฤษฎีกานั้น ออกผิดแล้วก็ไม่ได้วินิจฉัยว่าผู้ที่บังคับใช้กฤษฎีกาก็คือกกตผู้จัดการเลือกตั้งนั้นทำผิด กลับบอกว่ากกตนั้นพยายามจัดการเลือกตั้งทำตามหน้าที่แล้ว ก็เหมือนกับว่าไม่โทษกกต จะโทษรัฐบาลก็ไม่โทษแต่ว่า anyway ก็คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นที่สงสัยของประชาชนเยอะจนคนเอื่อมระอาที่จะพูดนะฮะเจอนักวิชาการที่ มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้ เขาก็เบื่อที่จะพูดแล้วหลายคนเชิญมาเขาก็ไม่รู้เขาก็บอกผมว่าไม่รู้จะพูดไปอีกทำไมโอเคตัวผมก็เหมือนกันนะฮะ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าโอเคไม่มีการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถามว่าตามประวัติศาสตร์ประเพณีไทยอยู่ได้ไหม ตอบตรงๆว่าได้ แต่ว่าประเด็นแค่ว่ามันอยู่ที่ว่ารัฐบาลปกติเนี่ยไม่ได้มีกลุ่มประชาชนตั้งตัวสู้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งรัฐบาลซะอีก เพราะกลุ่มนี้เขาตั้งตัวสู้เนี่ยเขามองว่ามันมันว่างเว้นความเป็นธรรมจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่างเว้นประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ปัญหาก็คือว่าโจทย์รัฐบาลใหม่เนี่ยรัฐบาลที่จะเข้ามาสมมติจะเข้ามาจริงเนี่ย มันไม่เหมือนกับรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารหรือตุลาการภิวัตน์ในอดีตเงี้ย เพราะในรอบนี้ฝ่ายที่ตั้งตัวสู้นั้นมีความพร้อมที่จะสู้ในแบบที่คงจะไม่ยับยั้งชั่งใจ และคงจะมีหน่วยกล้าตาย นี่คือปัญหาของสังคมไทยณเวลานี้นะฮะแล้วกลอนคุณจาตุรนต์ก็สรุป ได้ค่อนข้างดีทีเดียว นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Now, I think what we're seeing is that